นั่งยืนผาก่อนเลย เอาเอาที่รักที่รักสู้สู้ พอไอ้ล่ะ ผัวฉันผัวฉัน ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยมัน ที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข้าเมางอ ทอให้นั่งมอง ข้างซ้ายนั้นมันนองว่าเป็นพี่ ที่เฮียงข้างเอ้ย หวนไปถึงการใจ อย่าเพิ่งภัย ที่มา ช่วย บัดหาช่วย ยังมี น้อง มามาซุปพี่มา อยู่ห่างให้ได้เมื่อเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ สู้ไว้เถอะเธอถ้าฉันมองทุกกรณีน้ำตารินรินน้องกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือว่าท้อก็ยอม ใจตรงนี้จริงจังตาโตใจตรงนี้จริงจังตาโตเมื่อได้เห็นพี่พ่อกินเหล้าหนาวหน้าสะเดาคือรักสะกดแยกแค่ไหนก็ที่คนความเหมือนเยอะโอ้เอ้พี่ตำหน้าพลอยโอ้เอ้พี่ตำหน้าพลอยจากท้อยังไม่น้องอีกคนก็ถ้าแม่แรงใจให้อยู่พอพี่ได้แล้วดูวันพอมีกันพอพี่แจ้งไอ้ก่อนพอพี่แจ้งไอ้ก่อนหนูยาจะหมดจะเป็นสิริมือเดือ ปัญหามากมายต้องได้ใจกันช่างมันเราสู้ให้ใครลบหลู่เราทนเอาคนข้างเขา เกี่ยวมือตามสู้ทุกอย่างไม่มีอะไร จะกลัวเมื่อน้อยเท่าเราพอตัวแต่รำเค็ญก็เป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนคนเดียวต้องตามัวอย่ากลัวสิอย่ากลัวเดือดเลยบนหัว น้องเป็นแรง เฮ้เฮ้เฮ้ ขอพี่ไก่ได้ใจยังไงขอพี่ไก่ได้ใจยังไงต้องใจพ่อเนี่ยเนาะให้สมาหาพี่นั่นหาพี่ละพิงหาพี่นั่นหาพี่ละพิงนี่คือได้ใจหาใจบอกไว้ หาพี่ชาย ก็มา มา คุณจัน คุณจันวันนี้จะไปเคลียร์ให้ใครวันนี้จะไปเคลียร์ให้ใคร คนหลังยังคอยอ่ะ มื่อนี้มันสิไม่เคลียร์ให้ผู้ใดครอบครัวไผครอบครัวไผลูกน้องแต่ละคน เลิศ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยอยู่บ้างก็หลังเขาคอยตะวันลอยจะหลังเขาเพชรสุเมนนกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นพอเห็นเส้นสี คราม ตาลอยคอยแฟนอยู่แต่ในแฟนปวดหัวใจ หรือไฟลอยเอพบสาวใหม่อยู่ในสยามคนน้อยก็คอยทั่วมุมยามฟ้าสีดำยามเย็นเป็นใจลอยลอยมาแม่มาแม่ ก็จะบ่อยชมสาบานไม่เห็นเราใจความที่ว่ามีแต่พอเธอพูดที่สาวอยากจะยามจะทำใจว่าสิถึงคือเขาให้รอตอนดูที่ดังเพราะเราในตอนดูที่ดันการทรมานนี่คือการรอคอยที่จากน้องไปถึงไปกลัวน้องสักหน่อยที่บ้านนั้นคนละคอยให้ด่วนน้อยแทบขาดรอรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจ แต่รักสาวใดไว้เป็นใจสังหรณ์ยิ่งคนนั้นเขาเพ้อยามนอนเขาอ้างวอนวอนเราดังไฟเผาสวงห่วงบ้างนะคนคอยอยู่ไกล ห่วงเขาบ้างจะคิดพามาลวงคนเขาคอยทั้งห่วงและห่วง รักล้นสวงห่วงเขาบ้างสิ เฮ้เฮ้ เป็นปีเป็นเดือนค่อยมาเป็นปีเป็นเดือนค่อยมา มายังยันท้องเก่าเขามาบอกเอาหาบอก หาป่าไอพีบอลแค่วันหนึ่งเย็นเป็น ก็ต้องคอยเอาเรา เฮ็ดไฟบอกคือ ใจแท้นะ เราเอ้ยน้อง อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเก่งใจมีไงเด้อ สาวเมืองเลยสาวเมืองเลยฝ่าฝ่าล้วนนวล ขอบคุณนะคะได้เอาแล้วมาหนักใจหมอบมาให้นะ ขอบคุณพี่บ่าวด้วยนะคะพร้อมครอบครัวพร้อมครอบครัวนะโต๊ะใหญ่ดี พี่สูงด้วย พัดตุ๊กตุ๊ก กับกูตะดึงเจเมืองเลยยังจำละคำที่อายเอ่ยว่าบ่เคยมีเพิ่งแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังที่ละแต่หน้าแฟนอยู่ขอนแก่นละภาวะภาวะ เลิกพักน้องไปตองว่าน้องไม่ฟังยังคิดถึง คำมันว่าอายนั้น รอดหลัง ตื่นและยังตื่นเพราะว่า ไปเดินทางแอบปิดฟ้าพังหนาวกายละน้องก็กระทังแต่หนาวความว่าละมันก็พอใจ น้ำหมอกย้อยทำไปเมืองเลย หนาวกันเลยพอได้ละน้องก็ทนใจ หนาวกายน้องถึงว่ามีผ้าห่มขอได้นอนแนบห่างตาน้องให้อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นห้อยย้อยยามยางไหลเป็นทางน้อยน้อยน้ำตา พัดตุ๊ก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  ถ้าได้เจ ตื่นมานั่นไปเลยเจ้า เจ้าสาวเมืองเลย จึงหากมาดาวไม่บอกละเขาอยากเสียใจรีบกลับมาใหม่เธอ
แล้ว
ใจสาว
แล้ว
บอกไว้ให้ใจผู้บ่าวงานมันสาวสาวเมืองเลย เย้ คันหู สักครู่สักครู่ได้แน่นอน กูจะขึ้นไปคันหู มองย้อยทำไปเมืองเลยหนาวก็เถยพอได้ละน้องก็ทนใจ หนาวกายน้อง ถึงว่ามีทาง ขอได้นอนแนบห่างตาน้องให้อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นห้อยน้อยยางไหลเป็นทาง น้ำตา แต่ยังนา ไม่ว่าโอ้ยอยากเสียใจรีบกลับมาให โอ้ยใจว่าเถื่อนว่าไป ใจตัวที่มาวันสาวสาวเลยสามเทือบุระวังไก่ได้ อ้าวย่าไปย่าไปขันหู พอเถื่อหรอกถือกี่พ้นไม่ง่ายถือกี่พ้น ให้โยมมีฟองน้ำอยู่ ให้โยมมีห่วงยาง โอ้ย ตรงกี้ อ่ะ เนี่ย โอ้ อันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาฟังก็ไม่หาย อันจริงมันอันอยู่ข้างในอันหูที่ไรเรา ทุกที ใครรักษาให้ได้ อาบน้ำสาหัวน้ำคงเมาหัวเมาสำลีไปไหน วันจะเห็นก็มีคันอย่างนี้ จะหลับจะนอนมากินยาทีคันหูทุกทีโอ้ยคือเหม็นแท้
<laughs>
โอ้ย อ้าว อย่า
เฮ็ดคือลิง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาฟังก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรแล้วก็ลุกที แม่ตาหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ย พอได้ได้คุยคุยกันสักที พอแล้วเป็นสาวรักแค่สองสามทีเดียวอาการคัน โอ้ย อะ เอ๊ะ โอ้ คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาฟังก็ไม่หายอ่ะอันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรม้อยกระจายทุกที ถ้าใครรักษาให้ให้ได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี ถ้าลองให้ฉีดยาสักห้าหกทีอายาที่เขาดีหัวนี้คงหายค่ะ อายุต้อนรับแม่แดนนี่นะคะ เจ๊แดนนี่แล้วก็มาดามนัดนะคะ โอ้ แม่ตาหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าพอได้ได้กินคุยกันสักที พอแล้วเป็นสาวรักแค่สองสามปีเดียว ตุกกี้อาจารย์ไหมตุกกี้คันไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาบ้างก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรก็ลุกที หากใครรักมาไม่หายได้ถ้าเขาอะไรจะยกให้ทันที จะจริงจะจริงก็ขอให้เป็นอย่างจริงถ้าร้องให้ที่ยาถ้าเท้าของพี่ก็จะพี่ของพี่หูหนีพี่หนูคงหายทางนะจ๊ะ หมดรอบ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาซ้ำนี่วะ
นะคะ ครับผม เดี๋ยวพบกับฝ่ายใต้นมลูกรอพันตอนะคะเปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนกันลงเด้อกิตยาหน่อย
มาเล่นซ้ำเลยเนี่ย
นะคะเนาะ อยู่โดนแล้วฮะ กุหลาบแดงโอโคโอเค ปักไปไงพ่ออ่ารูดทุกเพลงรูดทุกเพลงนะคะ ให้น้องเจม